สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอาเลขเด่นสิบเซียนนะคะ เลขเด่นสิบเซียนมาให้ท่านพิจารณา เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ เลขเด่นสิบเซียนงวดนี้เด่นอะไรบ้างเรามาชมกันเลยจ้า เลขหน้าปกของสิบเซียนงวดที่แล้ว มาหกสองออกหกห้าเนาะงวดนี้มาสี่แปด มาสี่แปดนะคะ ตัวไหนจะเข้า ท่านลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ สิบเซียนลิขิตนะคะ บนเด่นแปด เด่นแปดเด่นหกนะคะ ล่างเด่นแปดสอง เลขแปดสองสองแปดนี้มาแรงเนาะ แต่ว่าแอดคิดว่าเข้า หนึ่งตัวนะคะ ขอมาจัดให้ ก็เด่นแปดเช่นกันนะคะ เป็นแปดห้าเนาะสี่แปดบน แล้วก็แปดห้าล่าง ถ้าท่านชอบแปดท่านก็ลองเอาไป นั่นดูนะคะ ลองเอาไปพิจารณาดู เลขเด่นงวดนี้ของสิบเซียน เลขหน้าปกเด่นสี่แปด แปดมาแรงนะคะแปดมาแรง หกสี่แปด สี่หก หกสี่เก้า งวดนี้แปดจะเข้าหรือไม่ ลาบรอยห้าหนึ่งเจ็ด ลาบรอยห้าหนึ่งเจ็ด นี่คือเลขวงล้อเนาะ แต่ว่าเลขที่เข้าเนี่ย จะอยู่ตรงเลขสรุปนะคะ ส่วนมากจะอยู่ตรงเลขสรุปเนาะ อันนี้เป็นใบเรียงเบอร์ม่วงนะคะ เอ้ยเรียงเบอร์ สิบเซียนนะคะ เรียงเบอร์สิบเซียน งวดที่แล้วก็เข้าบนเนาะ มาดูนกแชมป์เขาเด่นอะไร นกแชมป์เขาเด่นสองสามสี่นะคะ สองสามสี่ เลขมนตราสี่แปด ตรงกันกับเลขหน้าปกเนาะ สี่สองแปดสอง สี่เก้าแปดเก้า ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ เซียนประชันสี่หก แปด ส่วนเลขล่างนั้นห้าหกแปด หกแปดมาเหมือนกันเนาะ เลขหน้าปกสี่แปด แปดสี่หก เลขล่างห้าแปด ปั่นโชคหกแปด สี่แปดเก้า อาจารย์นครนายก ล่างสองแปด บนหกแปดสาม ก็มาแปดเหมือนเดิมเนาะ หรือเราจะวิ่งแปดไว้ก่อน สิบเซียนนะคะสิบเซียนลิขิต หกแปดสี่ ล่างสองห้าสองแปดสองเก้า แปดหกสี่ ล่างก็แปดเหมือนกันนะคะ สี่แปดแปดสี่เนาะ มาดูเลขสรุปนะคะ ของสิบเซียน ลิป ดา สองสี่แปด เลขท้ายสองตัวสี่สามสี่ห้า เอาแค่ตัวนี้มาเสี่ยงนะคะนี่หนึ่งสองสามสี่เลขเลขล่างเนาะ อันนี้ก็ยังเด่นแปดอยู่สรุป สรุปนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมเด่นสี่เด่นแปด เลขล่างก็เด่นสองเด่นแปด ท่านชอบไหมเอ่ย อาจารย์ทานตะวันหกสี่แปดนะคะ มีสี่สอง สี่ห้าแปดสองแปดห้า เลขล่างมาห้าแปด ห้าสองห้าหกแปดสอง แปดหก อาจารย์ทานตะวัน หนุ่มแปดริ้วก็ยังมาแปดเก้าเนาะมีสี่แปดแปดสอง ไปเอาอะไรเนาะไปเสี่ยง ท่านคิดว่าเด่นแปดหรือไม่ เลขงวดนี้ แปดมาหรือไม่ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป เลขเด่นงวดนี้ เด่นแปดมากที่สุดนะคะในแต่ละอาจารย์เนาะ นี่ค่ะแปด อันนี้ก็เด่นแปด ไม่ว่าจะเป็นบนหรือล่างเนาะก็เด่นแปด โดยเฉพาะเลขหน้าปกสี่แปดนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ